ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คิดถึงกันไหม โอ้ยมีคนมาสุขสันต์วันเกิดเต็มเลยขอบคุณนะคะ มา Make My Day เหรอ <laughs> โอ้วันนี้หนูมีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟังด้วยแหละเซอร์ไพรส์ feel แบบว่าสไตล์บ้านหนู พี่เจเธอแอบดูฉันเหรอ ได้ยินเสียงตัวเอง reflect มาจากข้างบนอะคิดว่ายังไง เราคือเรื่องเมื่อวานก็คือเกี่ยวกับนางด้วยคือชีอะชีเจนนี่ก็คือแบบสร้างประวัติศาสตร์ตลอดกาลตลอดไปนะนี่ไงก็ถ้าแบบทุกคนอยากเห็นหนูร้องไห้ในวัย20ใช่ไหมคนก็ต้องพิมพ์ให้ซึ้งที่สุด <laughs> แล้วเดี๋ยวลองให้ดูโอเคปะ <laughs> พิมพ์มาให้ซึ้งที่สุด อยากเห็นหนูร้องไห้ปะล่ะ โอ้ยมีคนบอกว่าไม่อยากเห็นจะร้องไห้อยากเห็นจะมีความสุขโอ้ย ทำไมคุณพี่โอป้าสลังเฮปะแฟนพี่จีพายุเข้าใช่ไหมไม่เข้าค่ะแต่ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งที่ฝนตกแบบว่าไม่นานมากแต่เหมือนแบบว่าท่อน้ำมันระบายไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วมันมีความแบบตาตุ่มอ่ะ แล้วหนูก็แบบ flashback ไปตอนแบบว่าปีไหนนะที่น้ำท่วมแล้วต้องเขาเรียกว่าอะไรอะพายเรือช่วงนั้นแบบว่าขายของใช่ไหมก็ต้องแบบพายเรือเอาของไปส่งแบบ feel แบบขนมนมเนยแบบขายส่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพายเรือไปอะแต่ด้วยความเป็นเด็กอะเรารู้สึกว่ามันก็สนุกดีเหมือนได้เล่นแบบล่องแก่งอะไรเงี้ยอ๋อหมายถึงเสียงลมอะค่ะ ค่ะ <laughs> ขำอะไรอะ เฮ้ยจะเล่าเรื่องพี่เจคือหนูไปพักที่ที่หนึ่งใช่ไหมคะแล้วมันเหมือนเป็น feel แบบว่าไม่ใช่ทะเลเหมือนเป็นแบบว่าที่เขาแบบว่าประมงกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไปรู้สึกว่ามันก็ธรรมชาติดีนะเหมาะกับการแบบว่าคือวันเกิดหนูก็อยากแบบว่ามีธรรมชาติ healing ใจบ้างว่าอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบตัดสินใจไปแล้วทีนี้ก็เนื่องด้วยวันเกิดใช่ไหมหนูไปวันที่3ไงก็คือแบบตอนกลางวันไปแล้วนะคือแบบเที่ยวเล่นปกติไปตอนกลางคืนเลยนะเร็วปะมันมีคือมันเป็นแบบดาดฟ้าเป็นนั่งแบบทุกคนคิดตามมันเป็น feel แบบเกาหลีอะแบบโอป้าสลังเฮแล้วก็แบบมองท้องฟ้าซึ่งไม่รู้มองทำไมเพราะว่ามืดแล้วแกอยากแบบดูติดดูแบบอินดี้ขี้เหงาตอนแรกกะว่าเลยแบบปล่อยตัวปล่อยใจนะคะมาแบบว่าชีวิตนี้20แล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> คือคิดไว้ตอนอยู่บ้านพอไปถึงก็คือนอนแล้วก็แบบตอนกลางคืนคือ ก็มืดๆเนาะเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็แบบนอนสักพักนึงเราก็บอกว่าเนี่ยมากินข้าวกันแล้วก็สั่งกับข้าวอะไรอย่างงี้นี่ก็คงเป็นการแบบเฉลิมฉลองของบ้านเราแล้วเพราะปกติบ้านเราก็เค้กอย่างเงี้ยวันเกิดอาจจะไม่ได้กินแต่อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมอาจจะเกิดแบบสัก1วันใช่ไหมไม่ได้กินเค้กนะวันนี้แต่อีก6วันที่เหลือกินเค้ก <laughs> แล้วกินยิ่งใหญ่ด้วยนะเสร็จปุ๊บใช่ไหมหนูก็แบบนั่งกินหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาคงไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์หรอกมันการกินอย่างงี้มันก็แบบมันก็คงเป็นการเลี้ยงแบบให้น้องแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบนั่งกินข้าวปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่สักพักหนึ่งก็แบบว่าเอากีตาร์มาไงก็ไหนๆก็แบกมาแล้วก็แบบนั่งเล่นซะหน่อยอะไรอย่างงี้ก็หยิบกีตาร์มานั่งเล่นนั่ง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 ป้าก็มองหน้าแบบ แล้วมันก็เขินๆด้วยความที่มันเป็นดาดฟ้าใช่ไหมแล้วคนข้างล่างอ่ะเขาก็ยังไม่นอนอะไรเงี้ยเท่ากับว่าแบบมันโปร่งอ่ะเขาก็จะได้ยินเสียงหนูเล่นกีตาร์ไปด้วยแล้วก็เป็นเสียงแบบเงียบอ่ะหิ่งห้อยแบบอะไรเงี้ยแต่สักพักนึงเธอ แล้วก็แบบค่อยๆแผ่วลงแบบว่าเหมือนมีเด็กๆข้างล่างอะไรเงี้ยบอกว่าโอ้ยหิวข้าวเราร้องเพลงแล้วเขาหิวข้าวว่าอะไรเงี้ยเล่นได้เพลงนึงเราก็รู้สึกว่าไม่เล่นก็ได้แล้วค่อยไปติดตอนอื่นก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะเสร็จปุ๊บอันนี้ใครแม่ก็คือว่าเสียงพี่เจนอ่ะเดินมาว่าแบบว่ามาจี้มันทำอะไรแล้วก็แบบเฮ้ยพี่จะถามถึงฉันทำไมคือร้อยวันพันปีไม่เคยถามไงก็เลยแบบว่ามันต้องมีแบบนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้สักพักหนึ่งพี่เจนันก็แบบไปอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็แบบเฮ้ยอาบน้ำกันเสร็จแล้วหรอหรือว่ามันไม่มีอะไรแล้ว เคก็เลยว่าแบบช่างมันเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าทำบุญใดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เดิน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 เข้าไปในห้องก็แบบนอนแผ่ตัวอยู่เพราะนั่งเหนื่อยไงตื่นเช้าก็เลยพูดว่าพี่เจนเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วนะเป็นการแบบว่าถ้าเธอจะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็รีบๆนะคือฉันแบบอยากอาบน้ำนอนแล้วอะไรเงี้ย แล้วนางก็พูดมาคำหนึ่งว่าอุ๊ยแต่พี่แบบปวดขี้เอ้าแล้วมาปวดขี้ตอนนี้ทำไมคือนอนตั้งนานเป็นชั่วโมงมันไม่ปวดขี้ไม่อะฉันจะอาบตอนนี้ก็เลยเก็บเสื้อผ้าไปอาบน้ำก็คือไปเข้าห้องน้ำแล้วก็สักพักหนึ่งเช็ดหน้าอยู่นางก็เดินมาจี้พี่ปวดขี้นะ คือเป็นคนแบบจะอะไรยังไงก็บอกมาเลยมันจะได้แบบอาบน้ำใช่ไหมหนูก็แบบเช็ดหน้าต่ออะไรเงี้ยแล้วก็เดินมาอีกแล้วบอกว่าแบบจะแปรงฟันอยู่ตรงนี้ใช่ปะก็จะแปรงตรงนี้แหละเธอฉันจะแปรงตรงนี้นางก็โอเคโอเคแล้วก็แบบเดินไปสักพักหนึ่งก็หายไปแล้วหนูเป็นพวกแบบเวลาแปรงฟันอะไม่อยู่กับที่แบบแปรงในห้องน้ำแล้วแบบยืนมองหน้าตัวเองแล้วมันเบื่อก็เลยแปรงไปด้วยใช่ไหมแล้วก็เราก็เดินแล้วบางทีก็เปิดเพลงเต้นไปด้วยก็เดินไปเปิดทีวีนั่งดูแล้วก็แบบจับนู่นจับนี่แล้วก็แบบอ่ะไปนั่งแล้วเนี้ยหนูก็นั่งอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแปรงฟันอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็แบบฟองเต็มปากเลยสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเท้ามาจากแบบตรงบันไดแล้วมันไม่ใช่การที่แบบว่าสมัครใจอะที่แบบว่าเฮ้ยมันถูกจังหวะแล้วมันต้องแบบออกมาตรงนี้ใช่ปะมันเป็นจังหวะที่แบบก้าวขามาก้าวขามาขานึงแบบเราหน้าแบบเจือนมากเลยแบบอ้าวมันไม่ได้อยู่ในห้องน้ำหรอมันมานั่งตรงนี้ทำไมคนบ้าแปรงฟันตรงนี้อะไรมันก็แบบกับเพื่อนมาเป็นแบบอีกสองคนข้างหลังแล้วก็น้องป.2คนหนึ่งถือโดนัทมาแล้วเพื่อนไปถือครัวซองมาเดินมาด้วยความแบบก้าวมาแล้วแบบ หรือว่าจะถอยกลับมองหน้าแบบเหมือนแบบไม่ทันแล้วก็เดินไปเลยละกันแล้วคือปามาไม่รู้เรื่องอยู่ฝั่งนู้นคือเดินไปดิวกันแค่นี้ปามาเดินมาแล้วนี่ก็เลยแบบมาสองฝั่งแล้วก็แบบมองหน้าแบบอ้าวแล้วหนูทำไงหนูก็ยังแปรงต่ออยู่แล้วมือก็ยังแปรงต่ออยู่แบบ เลยแบบหันไปมองแบบแล้วก็มา happy birth แล้วเป็น happy birth ที่แบบเจือนอะ happy birth ให้หรือว่าจะไม่ลองดีวะหรือว่าแบบให้มันไปแปรงให้เสร็จแล้วค่อยแบบออกมาอะไรอย่างเงี้ยป้าบอกอ้าวเป่ามาบอกไปบ้วนปาก อ่ะไปบ้วนปากแล้วทุกคนก็เอาเค้กอะเดินตามหนูมาก็แบบทำตามปิ้งปิ้งหนูก็อ่ะก็รีบบ้วนแล้วคือแบบเอาเค้กมาให้หนูก็เท่ากับว่าหนูอะก็คือแปรงฟันเสร็จแล้วเดี๋ยวก็กิน เอ้าเน็ตหนู หนูยังเล่าไม่เสร็จเลย ทุกคนเนี่ยมันแกล้งหนูหนูยังเล่าไม่เสร็จเลย ทุกคนเน็ตหนูใช้ไม่ได้หนูยังเล่าไม่เสร็จเลยอะ มา มามาไม่มีใครได้ยินหนูเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จบใช่ไหมพอหนูแปรงฟันเสร็จแล้ว แล้วพี่เจนก็พูดว่าเดี๋ยวเราลองพร้อมกันอีกรอบนะเป็น Happy Birthday ที่แบบว่าหนูไม่เคยฟังเวอร์ชันนี้เลยนะ1 2 3 Happy Birthday to you และอีกฝั่งหนึ่งอะพ่อแม่หนูอะ Happy Birthday to you หนูจะทำตามใคร ก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันมีความแบบเรียบง่ายแต่มันก็แบบตลกดีแล้วก็แบบเป็นสิ่งที่ made my day หนูในแบบวันเกิดหนูก็เป่าแล้วก็กินกันแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆอะเพิ่งไปตกลงกันว่าจะมา hap เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่หนูอะบอกว่าไม่ต้อง hap หรอกแต่เพื่อนเขาบอกว่าแบบเฮ้ยวันเกิดน้อง hap น้องหน่อยไหมอะก็รู้เลยนะคนไหนพี่จริงคนไหนพี่ปลอมเห็นไหมล่ะซึ้งก็เป็นเรื่องซึ้งๆอะดูเล่าแล้วน้ำตาจะไหลแล้วน้องคนที่นั่นเขาก็แบบน่ารักมากอะไรเงี้ยเขาก็แบบมา hap ใดๆถึงพี่จี้อะสภาพจะไม่ไหวแต่น้องก็ยังแบบน้องก็ยัง enjoy อยู่ถึงสีหน้าน้องจะบอกว่าแบบเมื่อไหร่จะปล่อยหนูไปจากตรงนี้แล้วถามว่ามาหนูก็คือแบบเห็นว่าทุกอย่างมันจบแล้วใช่ไหมนั่งหลับเลยนะนั่งหลับแบบหลับไปเลยรีบอวยพรรีบนอนง่วงแล้วตื่นเช้า นี่หนูว่ารู้ไหมว่าหนูไปดูซีรีส์เรื่องซีรีส์เกาหลีเรื่องอะไรชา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  Hometown แล้วเริ่มจากการที่หนูฟังเพลงแล้วหนูชอบเพลงเขามากหนูชอบเพลงแบบ feel นี้แล้วแบบมัน feel good มากมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้หนูดูซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งหนูกำลังเริ่มดูอยู่ เนี่ยคือหนู ไปฟังเพลงเนี้ยที่หนูเล่าให้ฟังว่าหนูไปแล้วแบบว่ามันเป็นประมงอะแล้วเรื่องนี้มันก็เกี่ยวกับแบบมีแบบการแบบประมงใดๆอะไรเงี้ยฟินเวอร์อ่ะมีคนขอ catchphrase นะให้ก็ได้ที่หนูสายจี้ก็เพราะว่าหนูชื่อ อ่ะแล้วก็รออีก5 นาทีนะคะ รอทุกคนตอบก่อนอ่ะนั่นหนูลืมเลยว่าหนูพูดอะไรไปแล้วอะที่หนูสายจี้เพราะว่าหนูชื่อ อ้าว หวานจืดจีอะจำจีแล้วมะเขือปอแปะอ่ะกว่าจะรอช้าคือแบบหนูไปนอนได้ตื่นหนึ่งจำจีแล้วมะเขือเปาะ แปะจำจีแล้วมะเขือเปาะแปะชะจำจีแล้วมะเขือเปาะแปะโอ้ยังจีจี้อยู่เลย <laughs> เครียด catchphrase ออนไลน์คือบ่ได้เลยอย่าหาทำมันไม่ smooth อะทุกคนไม่ ตอบจีจี้อยู่เลยอะแล้วหนูว่าพูด catchphrase จบแล้วใช่ไหมเพิ่งมาเฉยเองอะ พี่จี้หมอดูทักว่าจะได้แฟนใส่เสื้อสี อุ้ยน่าเสียดายทำไมถึงไม่เป็นพี่พี่ใส่เสื้อพาสเทล ไม่มีสิทธิ์เลยอะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อก่อน ไม่ชอบคนกวนชอบคนแปลกแต่ว่าหนูอะชอบคนแบบพี่วันนี้ไลฟ์นานเท่าไหร่ดีทุกคน2 ปีหรือ3 ปีหรือ4 ปี5 ปีจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่ ไหม7 ปีเหรอโอ้ย7 ปีมันนานเกิน <laughs> มันนานเกินไปแล้วอะ มันนานเกินไปแล้ว7 ปีแล้วนะทุกคน7 ปีแล้วนะยังไม่จบอีกเหรอหมายถึงไลฟ์เนี่ยนานเนี่ยมัน นานแล้วนะเมื่อไหร่จะจบฮะอะไรนะใครฮะ เน็ตยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ทุกคนช่วยกันนิดนึงช่วยกันประคองไลฟ์นิดนึงแค่นี้อุปสรรคมันก็เยอะพอแล้ว ก็จริงๆแล้ววันนี้ก็คืออยากจะมาขอบคุณทุกคนจริงๆก็หนูก็เห็นที่แบบว่าทำโปรเจกต์ให้กันใช่ไหมคะยังมีที่แบบว่ามาอวยพรให้กันตั้งแต่แบบว่าเที่ยงคืนเลยใช่ไหมเพราะหนูยังไม่นอนหนูก็เห็นใช่ไหมเที่ยงคืนจนถึงแบบตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาอวยพรให้กันนะคะแล้วก็ <laughs> ก็มีคนบอกว่าจากเด็กแบบว่า16มา20ใช่ไหมเพราะว่าหนูเข้าวงแต่16 20แล้วปีนี้ก็รู้สึกว่ามีคนแบบว่ามาเยอะขึ้นจากปีก่อนเยอะนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูแล้วก็มา support กันนะคะแล้วก็มีอะไรนะบิลบอร์ดใช่ไหมคะก็ขอบคุณที่ส่งของขวัญกันมานะคะได้ขึ้นป้ายแล้วก็ขอบคุณโปรเจกต์มีอะไรอะทำบุญบริจาคมูลนิธิกระจกเงาใช่ไหมคะก็ขอบคุณที่มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมารู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะคะได้แบบว่าการกุศลได้แบบว่าช่วยเหลือกันแล้วก็อะไรมีแกลเลอรี่ออนไลน์ใช่ไหมหนูก็เข้าไปดูนะก็ขอบคุณทุกคนที่ทำให้นะเพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะเพราะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์หนูก็เข้าไปดูแล้วก็เดินหลงอยู่ในนั้นอยู่นะคะมีใครเห็นหนูไหมไม่มีใครสะกิดบอกเลยเนาะให้เดินซ้ายขวาหนูก็เดินไปเรื่อยๆไม่รู้เดินครบไหมนี่น่ารักนะเอาจริงๆแบบมันจะมีรวมคำที่หนูเคยพูดใช่ไหมน่ารักดีค่ะนึกถึงวันเก่าๆอะไรเงี้ยเวลาแบบมองรูปที่มันเป็นไทม์ไลน์ที่มันผ่านมาแล้วแบบบางรูปก็เป็นรูปที่แบบเราเจอกันตามงานหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็นึกถึงนะทุกคนน่ารัก มากเด็กนิ้วขาด โอ้ยคิดถึงคิดถึงคือวันเกิดปีนี้หนูก็รู้สึกว่าก็อยากที่จะเป็นความสุขให้ใครหลายๆคนอยู่แล้วก็อยากที่จะเป็นพลังบวกให้ทุกคนต่อไปเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่เป็นแบบว่า healing ให้กันและกันหนูคิดว่าแบบคือมันก็จะมีแบบว่าบางวันใช่ไหมที่เรารู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยวันนี้แบบมันไม่สดใสมันมีความแบบหม่นอะสถานการณ์ต่างๆหรืออะไรเงี้ยแต่พอแบบยังรู้ว่าแบบมีคนคนนี้หรือแบบกลุ่มคนนี้อยู่ข้างๆแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ยังที่จะแบบผ่านวันนี้ไปได้ เขาก็ยังเป็นสิ่งที่น่ารักทำให้เราแบบว่าอยากที่จะแบบอยู่ต่อไปอะไรเงี้ยมาแล้วทุกคนหนูจะไปแล้วนะ คิดถึงกันไหมคิดถึงกันไหมนิดนึงคิดถึงกันไหมไม่เลยล่ะขอบคุณที่แบบว่าทำให้วันเกิดปีนี้หนูรู้สึกว่าแบบเอ้ยหนูมีความสุขมากเลยค่ะก็ไว้มาสร้างความทรงจำกันใหม่ปีหน้าอะไรกันถ้าแบบว่ายังอยู่ด้วยกันอยู่เนาะ <laughs> หนูก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะเป็นกำลังใจในทุกๆด้านเลยละกันอะไรที่พอจะทำให้ได้อะไรอย่างงี้ก็อยากจะทำให้เนาะแบบว่าบางคนก็แบบว่าอยากให้มาไลฟ์อะไรอย่างงี้หนูก็แบบอยากจะหาเวลามาหาทุกคนให้ได้มากที่สุดด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนาะเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันใช่ไหมก็สู้ๆค่ะทำงานเรียนหนูก็สู้ๆเช่นกันกอดกอด <laughs> กาดกาดกาด ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ก็กอดกอดทุกคนสำหรับวันนี้ก็ฝันดีนะคะ เริ่มต้นกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ขอให้เป็นวันที่สดใสของทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะ